สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณ YumekoJabami นะฮะ เป็น Protoss สีแดงนะครับที่ฝั่งซ้าย เอ้ยฝั่งขวานะฮะ และคู่ต่อสู้ของเขาคุณ Bandito นะครับ เป็น Terran สีน้ำเงินที่ฝั่งซ้ายนะฮะอันนี้ฝั่งซ้ายนะครับถูกแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Data C นะฮะ เป็น map ที่ อยู่ใน Ladder ซีซั่นใหม่นะฮะ ซีซั่นปัจจุบันเนี่ยแหละครับ จริงๆมันก็ออกมาได้หลายสัปดาห์แล้วนะฮะ น่าจะเป็นเดือนแล้วมั้งซีซั่นเนี้ย โอเค ฝั่งสีน้ำเงินเป็น Terran นะครับ สร้าง Supply Depot ปิดฐานใหญ่ปิด base หลักก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าการป้องกันฐานตรงนี้นี่ การปิดฐานตรงนี้เนี่ย มันจะ เอื้ออำนวย ไม่ใช่เอื้ออำนวย มันจะเขาเรียกว่าอะไร มันดูเหมาะสมสำหรับ Terran มากกว่านะฮะ แทนที่จะลงมาปิดตรงนี้นะครับผม โอเคสำหรับ ทีนี้ก็จะมีทางที่คดเคี้ยวเลี้ยวรถนะครับ กว่าจะไปถึงกันได้นะฮะ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะไปเร็วๆ คุณก็แค่ทำลายหิน ครับพวกกองหินตรงนี้นะฮะ rocks เนี่ย ก็ map นี้ก็จะมี Xel'Naga Tower ด้วยนะฮะ ถามว่าทำไมผมต้องพูดครับ เพราะว่า ซีซั่นเนี้ย map ซีซั่นเนี้ยส่วนใหญ่นะครับ มันจะไม่มีนะไอ Xel'Naga Tower เนี่ย ไอหอสังเกตการที่เวลาเอา unit ภาคพื้นดินไปอยู่ใกล้ๆ แล้วมันจะเปิด map ให้นะ ส่วนใหญ่จะไม่มีนะ โอเคครับ มาดูฝั่งสีแดงนะ สีแดงสร้างฐานกันหน้าผาไว้ตรงนี้เลยนะครับ เผื่อเจอสีน้ำเงินเล่น Reaper นะฮะ Reaper มันก็จะวิ่งมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วมันก็จะโดดขึ้นมาตรงนี้ปั๊บ แล้วก็โดดขึ้นมาบนนี้นะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้สีน้ำเงินเขาไม่ได้เล่น Reaper นะครับ เขา เล่นอย่างอื่นนะฮะ ส่ง SCV มา scout มาดูว่าเจออะไรไหม gateway โอเค gateway Cybernetic Core อยู่ตรงนี้ มีการลง base 2นะครับ ทั้งสองฝ่าย ลงเรียบร้อย เปิดด้วย Marine นะฮะ ฝั่งสีน้ำเงิน เป็น skin ทีราดอด้วยนะฮะ ทีราดอก็จะเป็นแบบ <coughs> เป็นแบบ texture สะท้อนแสงนะ เป็นโลหะมันวาวนะ อะไรประมาณนี้ โอเคฝั่งสีแดงเปิดด้วย Adept นะครับ แต่ว่า Adept เนี่ย เวลาสร้างมาแล้วควรที่จะส่งไป scout นะฮะ ไม่ควรที่จะส่งยืน ไม่ควรที่จะปล่อยให้มันยืนนิ่งๆอยู่ในฐานนะครับ ไม่งั้นมันจะเสียโอกาสเสียข้อมูลนะฮะ โอเค ฐาน 2 ของสีแดงเสร็จเรียบร้อย แล้วยังไงครับ ต่อด้วย Twilight Council อย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วก็อัปเกรดเป็น อัปเกรด Research Blink Stalker นะฮะ Blink ของ Stalker นั่นแหละ นี่ตัวอะไรเนี่ย Crab Beetle แมงปูนะแมลงปู <laughs> แมลงปีกแข็งที่เป็นปูโอเคช่างมัน ว่าแต่เดี๋ยวนะ 1 2 3 4โอ้แผนที่นี้นี่มีหน้าผา4 layer เลยนะฮะ4ชั้นนะฮะเดี๋ยวนับใหม่ก่อนอันนี้น่าจะเป็น1นะ ตรงนี้ก็เป็นแรมขึ้นมาเป็นเนินขึ้นมา2 3 4จริงด้วย มี4ชั้นเลยนะเนี่ย ปกติ StarCraft 2 เนี่ยเขาจะเล่นกันอยู่ที่3ชั้นนะฮะเขาจะทำอยู่3ชั้นแต่ว่าแมปนี้นี่มี4เลยนะ นี่อะไรครับเนี่ย Forge Double Forge นะฮะ Double Forge อย่างนี้แสดงว่าจะเร่งการ อัปเกรดให้กับ unit ภาคพื้นดินอย่างรวดเร็วนะฮะ มาดูซิมีสีน้ำเงินลงบังเกอร์กันไว้หน้าบ้านด้วยนะยัด Marine เข้าไป3ตัว แต่เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดควรที่จะเป็น4ตัวนะฮะ Factory มาแล้ว Starport เป็น Medivac ออกมาก่อนนะฮะ เขาจะเล่นสาย 3M ปกติหรือเปล่าไม่น่าใช่นะแต่ก็อาจจะใช่ในอนาคตแต่ว่าตอนนี้นี่เขาใช้ Widow Mine นะครับ Widow Mine drop นะฮะน่าจะไป drop หลังฐานสีแดงนะครับผม ว่าไงฝั่งสีแดงคุณอะไรนะ YumekoJabami นะฮะ อ๋อลืมบอกตรงนี้มันเป็นพุ่มไม้นะครับมันจะบดบังทัศนวิสัยของ unit ภาคพื้นดินของคุณนะ ถ้าคุณอยากจะเห็นเต็มๆคุณต้องเอา unit เข้าไปยืนในพุ่มนะ โอเคแล้วในที่สุดฝั่งสีแดงก็ส่ง Adept ออกมา scout สักทีนะฮะหลังจากที่ ปล่อยให้มันยืน อย่างไร้ประโยชน์อยู่นานนะ ยังไงครับ Medivac มาแล้ว drop เรียบร้อยโดนไป1โดนไป2นะฮะ แต่อย่างน้อยเขาก็ยังโยกคนงานหนีได้ทันอยู่นะ จังหวะเมื่อกี้ถ้าโยกหนีไม่ทันเนี่ยผมบอกเลยครับดราม่าแน่นอนฮะอาจจะถึงขั้นยอมแพ้กันไปเลยก็ได้นะ เค base 3ของสีแดงกำลังมานะครับในขณะที่ base ฝั่งสีน้ำเงินมีแค่2 base อยู่นะฮะ เริ่มบุกโจมตีแล้วนะครับฝั่งสีแดง YumekoJabami นะฮะ ผมขออนุญาตเรียกว่า YumekoJabami แล้วกันนะ ยูเมโกะฝั่งสีแดงแล้ว Bandito ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ เป็น Stalker 5ตัวนะครับแล้วก็ Adept ตัวหนึ่ง มาออกันอยู่หน้าบ้าน Adept ส่งร่างเงาไปแต่ก็เห็นว่ามันตันฮะ จะ cancel ไหมครับ cancel ได้ทันนะครับ ลองกดไม่ทันดูนะครับผมบอกเลยนะครับหนังชีวิตเลยนะ มันก็จะถูกยิงตายนะ แค่นั้นแหละ นี่ตรงนี้มีอะไรครับ gateway ฝั่งสีแดงนี่คือเล่นสาย gateway เต็มๆเลยนะฮะในขณะที่สีน้ำเงินเนี่ยผมว่าสีน้ำเงินน่าจะเล่น 3M นี่แหละ Marine Marauder Medivac นะฮะมาเจอ Adept เรียบร้อยครับ มี Marine ตายไปตัวหนึ่งนะฮะ Stim Pack กำลังมานะครับ แล้วก็อัปเกรดโล่ด้วย Research นะฮะใช้อัปเกรดวิจัย นั่นแหละ สีแดง ยังไงครับ สีแดงเจอกองทัพนะครับ ยังไม่กล้าเข้านะฮะ เรียบร้อย Widow Mine ถูกฆ่าตายก่อนที่จะมุดดินเสร็จนะฮะ สีน้ำเงินไม่สนใจที่จะติดตามนะฮะ ทำให้ฝั่งสีแดงเนี่ยย้ายกองทัพขึ้นมา แล้วก็ย้ายมาไม่เจอ ก็สงสัยเอาแล้วสีน้ำเงินอยู่ไหนครับ ถ้าไม่เจออย่างนี้แสดงว่าจะต้องขึ้นบนแน่ๆเลย สีแดงอัปเกรดบวก2กำลังตามมานะครับเร่งอัปเกรดแบบ ระห่ำดูเดือดมากเลยนะเอาปะทะกันแล้วครับจังหวะนี้ เงินกับแดง Bandito กับคุณ YumeKo นะครับยังไงครับชาร์จ Zealot มาแล้วมี Widow Mine มุดดินอยู่เรียบร้อยครับ ยังไงครับเอาเจอโอบนะฮะ นี่ไปไหนไม่ได้นะครับคงจะต้องรอสักพักแล้วก็รับขึ้นยานบินหนีไปเลยอย่างนี้นะฮะ ก็ได้ไหมรอดไหมรอดด้วยนะครับอู้ย แต่ว่าถ้ารอดแล้วมา drop ตรงนี้มันก็ตายหมดอยู่ดีนะครับตรงนี้ไม่ทันนะครับตายยกลำนะฮะ Stalker blink มาเก็บได้นะ เป็นอะไรที่น่า สลดและน่าเสียดายนะครับผม1 2 3 base 4ของสีแดงนะครับ กำลังมานะฮะ กำลังสร้างอยู่ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินเล่นแค่2 base นะครับอ๋อมี3 base แล้ว base 3เพิ่งจะเสร็จนะฮะ ใช้วิธีการสร้างบนนี้แล้วก็ย้ายลงมาตรงนี้เลยนะครับไม่ใช่การดึงคนงานมาสร้างตรงๆนะ ตรงนี้เขาทำอะไรเนี่ย คนงานมาเก็บ ทำไมเขามีคนงานเยอะจัง อ๋อเขาสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะสร้างสำรองไว้เยอะๆเยอะๆแล้วตอนนี้มัน20 21โอ้22แล้ว เยอะมากนะฮะในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงก็เคลื่อนพลมาแล้วฮะ ฝั่งสีน้ำเงินส่งมารีนกล้าตายออกไป2ตัวแล้วยังไงครับก็โดนเก็บสิครับ นี่จะบุกได้ไหมครับกำลังรบก็พอๆกันนะฮะคาดคะเนจากสายตาแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเขาเป็น Terran นะฮะ Terran นี่ มันมี Widow Mine ด้วยนะฮะ Terran เนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ เล่นแนวตั้งรับได้ดีที่สุดนะฮะ เพราะว่าเขามีของเล่นเยอะนะ แต่กระนั้นเขาก็ไม่สร้างรถถังนะ Siege Tank ยังไม่มาเลยนะ แสดงว่าจะเล่น 3M เล่นแค่ 3M จริงๆนะฮะในขณะที่ ฝั่งสีแดงนี่คือ Stalker กับ Zealot นะฮะ แล้วสีแดงก็ต้องถอยกลับไปก่อนนะครับ เพราะว่าสู้พลังของ Stim Pack ไม่ไหวนะฮะ ดูสิ Warp Prism กำลังมานี่ไง Robotics Bay เอ้ย Robotics Facility ทำไมผมชอบพูดสลับกันวะเนี่ย สิ่งก่อสร้างสำหรับการสร้างอาวุธหนักมาแล้วนะฮะ ถ้าหากว่าฝั่งสีน้ำเงินซึ่งเป็น Terran เล่น 3M เงี้ยฝั่งสีแดงที่เป็น Protoss เนี่ยคนที่จะสร้าง AOE Damage นะฮะอย่างเช่น นี่แหละครับ Archon นะฮะหรือไม่ก็ Colossus แล้วก็ Disruptor นะฮะ แต่ว่า Archon ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ Archon นี่ก็ นอกจากโจมตีกระจายแล้วโอเคยิงฮะ นอกจากโจมตีกระจายแล้วมันยังทำโบนัส damage ให้กับ unit ประเภท bio ด้วยนะนี่อย่างพวก Marine กับ Marauder นะฮะก็จะได้ damage เยอะเป็นพิเศษนะครับ สีน้ำเงินว่ายังไงครับกะจะล่อเข้าไปนะครับล่อให้สีแดงเข้าไปนะครับโดนกับระเบิดยิงไป1ยิงไป2ลูกโอ้โห Zealot ตายหมดเลยนะฮะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ Zealot นี่จะเป็นหน่วยแนวหน้านะเป็นหน่วยแท้งนะครับ ยังไงครับเข้าอีกรอบฮะเจอ Widow Mine ไหม Widow Mine ตอนนี้ Widow Mine นี่คือมุดดินสมบูรณ์แบบแล้วนะฮะ เพราะว่าเขามี Armory แล้วนะ มีการสร้าง Ghost ด้วยนะฮะ เห็นว่าฝั่งสีแดงเล่น Archon นะครับก็ต้องเอา Ghost มาแก้นะฮะ ไหนครับเนี่ย มี Zealot harassment อะไรไงโดน Ghost ยิง EMP อัดหน้านะครับเรียบร้อยครับโล่หาย โดนระเบิดทีเดียวตายยกกองนะฮะ เอาเหลืออะไรอีกยิงอะไรเนี่ย อ๋อเหลือตัวนึงโอเคเรียบร้อย โอ้โห warp prism เดี๋ยว warp อัดหน้าบ้านอย่างนี้เลยนะครับโจ่งแจ้งมากเลยนะแต่มันก็ไม่มีพื้นที่ไหนตรงนี้มาจริงๆแอบ warp ตรงนี้ก็ได้นะ แต่ยังไงครับ warp ออกมาแล้วก็ต้องเอา ก็ไม่ไหวนะครับก็ต้องปล่อยตายไปนะฮะ เรียบร้อย แล้วก็เข้าอีกรอบนะครับอ้าวมีการวางฐานใหญ่ไว้จุดนี้ไม่แน่ใจว่าต่อไปจะเป็น Planetary Fortress หรือเปล่านะ หรือแค่วางไว้เพื่อที่จะเตรียมขยายฐานก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดง บลิงหนีไปแล้วนะฮะ ต้องถอยกลับก่อนนะครับไม่ไหวนะครับไม่ไหว อัปเกรดบวก2กำลังมานะครับของฝั่ง Terran นะฮะ บวก1ให้กับยานยนต์นะฮะ อันนี้น่าจะบวก1พลังโจมตีนะ Colossus นั่นแหละมาแล้วนะฮะ มี2ที่นะครับตรงนี้กับอีกตรงนี้อีกที่หนึ่งนะฮะ Colossus นี่เป็น unit ที่เอาไว้เคลียร์ฝูงใหญ่ๆได้ดีเลยนะ วิธีการใช้งานก็ง่ายอยู่นะครับก็แค่ปล่อย มันเดินเดินไปแล้วก็สั่งโจมตีนะฮะ มันจะเหมือนมันจะไม่เหมือนกับ Disruptor นะครับที่พลังโจมตีมันจะเป็นการใช้ skill นะฮะมันจะไม่ใช่ Attack นะครับแต่ว่ามันจะเป็น Spell นะฮะเอาปะทะกันนะครับณจุดนี้ อย่างเดือดเลยครับ Zealot วิ่งไปตายเอาตายเอานะฮะ โดนกับระเบิดไปอีกโดนอีกดอกนึงเรียบร้อย ว่าสีแดงน่าจะต้องสร้าง Observer มาด้วยเลยเนี่ยอย่างน้อยๆก็มาเคลียร์นะนี่ สีแดงคน YumeKO นี่ก็ปล่อย Zealot ออกมา harassment รัวๆเลยนะครับโอ้โหเกมนี้เป็นเกมที่ดูเดือดทุยดูเด็ดเผ็ดมันนะฮะ เฮ้ย Colossus skin Forge ด้วยเป็น skin Tal'darim นะฮะ skin ที่มีแง่งมีเงี้ยงอะไรเยอะแยะมากมายนะครับดูรกหูรกตา แล้วยังไงครับ นี้น่าจะ base 5นะ 1 2 3 4 5 ฝั่งสีแดงนี่คือ ขยาย base แบบชิวๆเลยนะ สีน้ำเงินเท่าที่ดูยังแทบไม่ได้บุกเลยนะ แต่ฝั่งสีแดงมากดไว้นะ คือว่างๆ ระหว่างสั่งสมกำลังเขาก็ปล่อย Zealot มา harass ไง แล้วยังไงครับ โอ้โหแล้วก็เจอสีน้ำเงินสวน สีน้ำเงินมีกองทัพเยอะกว่านะครับผม โดน EMP ไปครับ ไม่รอดนะครับ พังไป1พังไป2เรียบร้อยฮะ สีแดงก็ต้องถอยกลับไปก่อนนะฮะ ในขณะเดียวกันก็มี Stalker มาอยู่ณจุดนี้นะครับ ถอยออกมานอกระยะนะครับ เพื่อที่จะทำการฆ่าคนงานนะครับ ลิงหนีไปได้ตัวหนึ่งผมว่าตัวนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะฮะ ลิงมันติด cooldown อยู่ครับ เรียบร้อย ตายไปนะฮะ ระบบ Ragdoll โอ้โห ของแผนที่นี้นี่คือซากศพจะลอยขึ้นข้างบนนะฮะ จะไม่มีแรงโน้มถ่วงนะ ไม่มีแรงโน้มถ่วงคอยกดให้มันติดพื้นนะฮะ ก็ถือว่าตลกดีนะ จริงๆมีหลาย map แล้วล่ะ ยิงทิ้งทำไมเนี่ย น่าสงสาร อ้าว มี probe ลงมาอย่างนี้ ตายครับ ฝั่งสีน้ำเงินออกไวกิ้งมาแล้วครับ ไวกิ้งนี่สร้างมาเพื่อที่จะมาเคาน์เตอร์ตัว Colossus นะฮะ โอเค ส่ง Zealot น่าจะวิ่งมา harassment หรือไม่ก็มา scout เฉยๆนะ แล้วก็ได้ปะทะกันนะครับ จากนี้ฝั่งสีน้ำเงินมีการ attack move attack แล้วก็ move นะฮะ การ kite นะครับผมสแกนเอาปะทะกันแล้วครับ ตรงนี้จุดปะทะใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาดูกันนะครับว่าฝั่งไหนจะได้รับชัยชนะ โอเค สแกนรัวๆเลยนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย ผมว่าฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ต้องหนีตายกลับมาบ้านก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาพบปะกันกับกำลังเสริมนะฮะ แล้ว เอ๊ะ Ghost skin อะไรวะเนี่ย เอ้ย Disruptor ไม่โดนนะครับผม สแกนอีกแล้วครับ เจอ Colossus ต้องถอยกลับก่อนฮะ เจอ EMP ซัดเข้าไปอีกดอกนึงนะครับ โอ้โห โล่หายนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เอา Ghost มา ถึงแม้ว่า Ghost มาแล้วมันก็ตาย แต่ก็ถือว่าเป็นการตายอย่าง ไม่เสียเปล่านะ <laughs> อย่างน้อยก็ทำ EMP ไปได้หลายดอกอยู่นะ แต่ว่า ฝั่ง Protoss unit Protoss เนี่ย สิ่งก่อสร้างด้วยนะฮะ คือถ้ามันอยู่เฉยๆเนี่ย มันจะ regen โล่ได้เองนะครับ ซึ่งมันก็จะเร็วอยู่นะฮะ คุณดูดิ ตรงเนี้ย นี่เนี่ยมุมขวาล่างเนี่ย ตัวเลขสีฟ้าเนี่ยนะฮะ เร็วนะฮะ เร็วกว่าภาคแรกเยอะเลยนะครับ วิโนไม ลิงหนีได้ทัน ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ภาษาสัมผัสไวอยู่นะ เยอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อย ว่า Disruptor โดนเก็บหมดแน่ๆพังไปหนึ่งแล้วครับผม สนามนี้ยังไงครับ โอ้โห สีแดงยอมแลกเลยนะฮะ ไม่ไหวนะครับ Disruptor เหลืออยู่2ตัวตายเรียบร้อยอีกหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่น่าจะรอดด้วยนะ อย่างที่เห็นนะครับผม พังแล้วก็ลอยขึ้นข้างบนเลยนะฮะ Shadow Stride Skill Blink ของ Dark Templar นะครับ Stargate มาแล้วนะครับ ฝั่งสีแดงย้ายมาเล่น Stargate กับ Dark Templar แล้วนะ ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินนี่ยังคงยืนพื้นไปเป็นยืนพื้นไว้ด้วย 3M นะฮะ Marine Marauder Medivac แล้วก็มี Ghost คอย support ด้วยมี Viking อีกนะฮะ Viking ก็อย่างที่บอกนะครับ เอามาเคาน์เตอร์ตัว Colossus นะฮะแต่ว่า ฝั่งสีแดงเขาไม่น่าจะเล่น Colossus แล้วนะ เขาย้ายไปเล่น unit ทางอากาศแล้วนะครับ แต่ก็ โอเค สีน้ำเงินก็น่าจะเคาน์เตอร์ได้อยู่นะฮะเข้าไปนิดนึง Liberator วิ่งมาคุมโซนนะฮะ เรียบร้อยสแกนรัวๆส่งเข้าไปยังไงครับ Purification Nova ยังไม่อยากใช้นะฮะ เอาไว้ใช้ตอนปะทะกันใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เป็นต้นนะครับ อ้อมหน้าอ้อมหลังมานะฮะ แล้วยังไงครับ บึ้มไปแล้วเรียบร้อย Pylon ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ อันนี้เป็น map ใต้น้ำนะเนี่ย เป็น map ใต้น้ำที่ มีไฟอยู่นะฮะ ไฟสามารถติดได้นะ ก็แปลกประหลาดดีนะ ยังไงครับ Liberator บินมาโดน deny ไปเรียบร้อย Widow Mine ก็โดนฆ่านะ เพราะว่าเขามี Observer แล้ว แล้วตรงนี้ สีน้ำเงินเข้า base นี้มีการ recall probe กลับไปนะครับ เรียบร้อยยังไงฮะ จังหวะนี้ base 5ถูกทำลาย สีแดงก็ต้องตามมานะครับ อัปเกรดบวก3โอ้ผมว่าเกมนี้นี่น่าจะอัปเกรดเต็มหมดนะฮะ อย่างรัวเลยครับ อย่างรัว Liberator ต้องเก็บด้วยนะครับ ถ้าไม่เก็บ Liberator เนี่ยมันจะทำ damage ให้กับกองทัพของคุณเยอะมากนะฮะฝั่งสีแดง น้ำเงินก็มาเติมเรื่อยๆนะครับ Stim Pack ใช้แบบรัวๆแบบไม่เสียดายชีวิตกันเลยนะฮะ Purification Nova บึ้มไปเหลือ Ghost อยู่ตัวเดียวนะฮะ เรียบร้อยครับหน่วยกล้าตายแล้วคุณส่งไปทำไมเนี่ย โอ้ยสีแดง ไม่แน่ใจว่ากดพลาดหรืออะไรนะฮะ แต่ว่าผมว่า Disruptor เมื่อกี้นี่แบบ ไม่น่ากดใช้เลยนะฮะ มันเสียเปล่า เสีย cooldown ด้วย แต่ว่าก็ดีอยู่นะที่ทำให้ฝั่งสีน้ำเงินเขาถอยกลับไปได้เนี่ย นะฮะ สีแดงก็บุกคืนนะครับ มี Widow Mine ยิงไปวิ่งหนีได้ทันโดน damage ตัวข้างๆนะฮะ Liberator พังไปหนึ่งพังไปสองเรียบร้อย ยังไงครับ มี Disruptor อยู่นะฮะ หน้าที่หลักๆของ Disruptor นี่ก็คือการคุมโซนนะ ส่วนใหญ่จะไม่ใช่เป็นการทำลายนะครับ เพราะว่าต่อให้คุณปล่อยลูกบอลพลังไปเนี่ย ไอตัว Purification Nova ไปเนี่ย คือถ้าหากว่ามันไม่โดนศัตรูเนี่ย อย่างน้อยๆ มันก็จะทำให้ศัตรูถอยได้นะฮะ และในขณะเดียวกันฐานนี้ก็มาแล้วนะฮะ base ที่เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 นะฮะ base 6 นะครับ โอ้ ตรงนี้มี production เพิ่มเติม อะไร สีแดงเข้าด้านบน เข้ามาเจอ Widow Mine ตายไป 2 นะฮะ อุ้ยโดน EMP อัดหน้าอีก บึม เอาฝั่งสีน้ำเงินมีการแยก2ทางนะครับประกบหน้าประกบหลังกะจะแซนด์วิชเขานะฮะ แล้วยังไงครับตายเรียบร้อยโอ้โห Disruptor รัวๆเลยฮะรัวๆบึ้มไป อีก1ตัวอีก2ตัวนะฮะ สีแดง บึ้มไปเรียบร้อย ต้องบลิงหนีตายกลับมาที่บ้านก่อนนะฮะฝั่งสีแดงไม่ไหวนะครับ เอาเจอ Widow Mine อีกโอ้มีอีกโอ้โหมีตัวหนึ่งที่มันมุดอยู่แล้วนะฮะ GG นะครับสีแดงสู้ไม่ไหวนะครับถึงแม้ว่าตัวเองจะกดเขามาตลอดนะครับแต่ว่าพอโดนเขาบุกคืนบ้างนี่ก็ แทบจะไม่ไหวเลยฮะ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าเขาเอาเงินไปลงกับ Disruptor เยอะเกินไปนะฮะช่วงท้ายเกมนะ ทำให้เขาต้องกดยอมแพ้ไปนะครับเพราะว่าไม่มีเงินไปสร้าง unit ตัวอื่นนะครับ ชัยชนะก็เลยได้ตกเป็นของคุณ Bandito ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะหรือจะโดเนทมาเพื่อเป็นกำลังใจก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ